สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ซันเล้าบันเทิงศิลป์ทุกท่านนะครับวันนี้เฮาฮอดงานแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ามาฮอดตั้งแต่เว้นๆพุ่นล่ะครับ มาถึงตั้งแต่ประมาณ ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งตื่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาย่างงาน มาเดินกับ พี่เปียรัชดานะครับ เพิ่นพามายางงานเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ สวยมาก ปีที่แล้วก็มาเล่นละเด้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับจักแม่น้ำจักคลองจักอีหยังก็บ่รู้ของเพิ่นอ่างเก็บน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคน กล้องเขาก็อาจจะตัวเนี่ยเด้อจักหน่อย กล้องเขาอาจจะตัวเนี่ยเด้อจักหน่อย
สวยบ่ได้ตั๋ว
เพราะว่าเขาใส่ฟิลเตอร์เนาะพี่น้อง
บรรยากาศในงาน งานใหญ่แรงค่ะพี่น้อง แบบกว้างแรง
งานใหญ่คักอีหลี
โอ้เออ
นี่นะครับทุกคน
ปู
นี่คือปู
เขาไม่รู้
แม่นปีที่แล้ว ปีที่แล้วเวทีตั้งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะครับ
แล้วเราจะไปไหนอ้อม
ไปนี่บ่
ไก่น้ำเดียว
ปีที่แล้วเรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงรถกระบะจอดอยู่เนาะปีที่แล้วเขานั่งอยู่หมองนี้
ฮะ แม่นปีที่แล้วเขาล้างอยู่
แต่ว่าปีที่แล้วน่ะร้อนเนาะปีนี้บ่ค่อยร้อน
อะไรก่อน
ปีที่แล้วน่ะมาร้อนน่ะร้อนบักคักปีที่แล้ว แต่ว่า
ที่นี่เย็น
ปีนี้เย็นบักคักลมเย็นสวยๆเลยมาเมียมาฮอดแต่เช้าพู้นเด้พี่เปีย
เหรอ
พี่เปียไปนอนไหนกัน
เพื่อนไปนอนรีสอร์ท
อ๋อเมียมาฮอดแต่เช้าตั้งแต่บ่ทันมีรถเฮามาจักคันเลย มาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมง
ปา
มาเร็วไหม
เร็วมาก
ก็สิมาเร็วน่ะบ่แม่นหยังเดะอัน
จะกินอะไร
ย้านเจ้าของหลับแหม คือแบบว่าเจ้าของตื่นแล้วก็เลยมาให้มันอันนี้ก่อน
เพราะว่าโดบ่อยู่แม่นบ่
แม่นพี่โดเลากลับบ้าน
ค่ะพี่น้องสองข้างทางก็จะมีแต่ของกินปิ้งกบปิ้งกบปิ้งไก่
นี่นะครับทุกคน
ไข่ปงไข่ปิ้ง
โอ้
ว้าสาดไหม
อันนี้คือ
พี่น้องสิพาไปเบิ่งสาด ถ้าเจ้า
อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ ดูดูดูเลยเนี่ย คนปูสาดแบบหลายอ่ะ
ที่แรกว่าเป็นพื้นปูนบ่แม่น
คนปูสาดแบบ
อ๋อจะได้หือเวที
แบบหลายอีหลี
จะได้ยกแป้นเวทีออกแล้วพี่น้อง
ขนาดเวทีตั้งบ่แล้ว เพิ่นก็อาจจะมารอ มารอแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางแม่ทางสปป.ลาวเพิ่นก็มาหลายเด้พี่น้อง
ศาสตร์ทั้งเบิด
เพิ่นก็มา
สวัสดีพี่อาหลางค่ะน้องออมยังไม่มา
อันนี้คือบูธนะครับ อันนี้คือบูธสปอนเซอร์ของเรานะครับ อันนี้คือบูธสปอนเซอร์ของเราเด้อพี่น้อง
อ้อมอ่านอนอยู่รีสอร์ทค่ะให้น้องมาพร้อมพระเอกโอ๊ตเพราะว่า เดี๋ยวต้องมาเตเว่นมาหาหมองกลางเต็นท์ไว้
พ่อมากับใคร
มากับโอ๊ตฝากมากับโอ๊ต เพราะว่าเห็นน้องแบบงัวเงียลูกเหมือนลูกบ่ไหวก็เลยว่าเดี๋ยวไปกับโอ๊ตเดี๋ยวไปบอกโอ๊ตไว้
อ๋อไปพักรีสอร์ทด้วยกันเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค Sorry อันนี้คือผู้สนับสนุนเรานะครับเนี่ย
สิบห้าบาท
เปา
แม่นจ้ะ ได้สาม
โอ้ย อุ๊ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่เปีย
อ่าใช่ไปกินไหม
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
กินอะไรร้อนๆไปไหม ร้านไหน
เดี๋ยวรอไอ้โกะมันต่างกันอีกแล้วก่อน นี่ไงร้านนี่ไง อุ้ยมีแกงเส้นมียำมี มีส้มตำด้วย มีก๋วยเตี๋ยว
มีหม่องนางบ่
มีข้างมีที่นั่งข้างหลัง
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนมีผักร้านนั้นอร่อย
ผักเยอะๆนะเนาะ
ใช่
อีหลีก็เป็นนังสันเนาะ
ฟอเรสฟอเรสผู้อะหอมพี่ก็ไปอ้อมไปซื้อแล้วซื้อมาอาบแล้ว
อันละอันนี้เหรอ
หกสิบห้าบาทเอง
นอถูกด้วยนี่
หอมอ่ะ บอกเลยว่าหอม เขาเขาก็ได้แล้ว กินไหม แม่ทักบอกพวกมา
กินอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวไปล่ออัน ที่เอ็มล่ะ
พระเอกเอ็ม พระเอกเอ็มอะไรมา
โอ
มันขี่รถ้บัสเหรอ
แม่มันขี่รถ ขี่รถบัสน่าจะขี่รถบัส
อันนี้ตัวน้องมันมันบ่ค่อยมีหมู่ กินข้าวกินน้ำก็เอิ้นเอากันเอา อันนี้ อาร์ เอ็ม อนะคะสู้ทรงสู้ทรง
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่เอ็มออน
อัน อันนั้นโอ้ยกองกองมันหาเนียนเด็ก กองมันหาเนียนเด็กสู
เอาก็ได้ reference มาจากอัน เขาได้ reference มาจากอันพระเอกเอกอภิวัตเนาะมันเกิดเป็นจั่งซี้ล่ะ
มาเบิ่งอย่างมันมีหมองนางก็ได้ออกมาก่อน อยากมันมีหมองกลาง
อันนี้น้องหนึ่ง
ที่แรกคิดว่า ดีแล้วให้เข้ามาแต่เว้นโกแล้วไป คันแม่นอยู่หม้องเก่านั่นบ่มี
เดี๋ยวต้องรอ อันนี้ยาเช่า โอเค อืม ทีมครัวอาพ่วง อันนี้คือร้านนะครับ ไม่แต่งงาน